สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราอีกครั้งนะคะในช่วงกลางวันนี้ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมกับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงกลางวันนี้ค่ะ ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงนะคะ เคลื่อนไหวต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์นะคะ ซึ่งได้รับแรงกดดันมาจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงประเด็นข่าวนะคะ Pfizer Incorporated นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทยาที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐนะคะ รวมถึงบริษัทของ BioNTech นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทยาของประเทศเยอรมนีค่ะ ได้รับสถานะ Fast Track นะคะ จากสำนักงานอาหารและยาสหรัฐในการทดลองวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ส่งผลทำให้นะคะ อาจจะมีการพัฒนาวัคซีนนะคะที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ยังคงมีแรงซื้อเข้ามานะคะ จากประเด็นความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนค่ะ เกี่ยวกับการอ้างสิทธิ์ของจีนบริเวณน่านน้ำทะเลจีนใต้ค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนมิถุนายนค่ะ ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำค่ะ คาดว่าเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ทั้งนี้ราคาทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ และมีแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทค่ะ ก็มีแนวโน้มอ่อนค่าค่ะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ สองหมื่นหกพันหกร้อย ถึง สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Facebook ตามท้ายรายการค่ะ พบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ